สวัสดีครับ วันนี้พา มาชม ไร่มะม่วงแก้วนะครับ เป็นมะม่วงแก้วศรีสะเกษนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ที่ ไร่ตาสมเพชร อยู่ บ้านหนองทุ่มนะครับ ตำบลบึงวิชัย อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พื้นที่น่าจะประมาณสัก เอ่อ
ต้นนั้นต้นใหญ่มากเลยอะ
เจ็ดไร่ ใช่ใช่อันนี้ปลูกมา น่าจะได้เป็น สิบปีนะครับ เคยมีน้ำท่วมครั้งหนึ่งตอนปี ปีสี่ห้า แล้วก็ ปีสองปีที่แล้วนะครับ ประมาณเจ็ดไร่ ตอนนี้ทำออกนอกฤดู นะครับ นู่นครับ เสียงเจ้าของสวน กำลังตัดหญ้า นะครับ คุณตาสมเพชร นะครับ ที่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยครับ มีแค่ อ่า ส่วนมากก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นพันธุ์มะม่วงแก้ว ศรีสะเกษศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ
ฮิฮิ
เดี๋ยวตอนออกลูกนี้จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้นับนะครับว่ามีประมาณกี่ต้น แต่น่าจะประมาณสักเจ็ดไร่ ตอนนี้บางส่วนก็เริ่มออก ออกดอกแล้วนะครับ เนื่องจากเราบ่มใบแล้วก็มีการเร่ง เร่งให้ออกดอก นะครับ เพื่อที่จะให้เขาออกนอกฤดูนะครับ นะครับ ช่วงที่พีคขายพีคที่สุดก็ประมาณกิโลละ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ อันนี้ใช้ไม่ใช้แรงงาน คนเยอะนะครับ ก็มีแค่ตากับยาย สองคนเก็บนะครับ เดี๋ยวตอนที่เขาออกลูกนะครับ
เย็นมากเลย
เดี๋ยวจะมาให้ดูมารีวิว
เย็นมากเลย
รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ปัดปัง
อ่ะ ไปไป นะครับ ส่วนจากนี้ก็จะเป็น ลำน้ำเปล่านะครับ
น้ำปลามีที่ตกเรือด้วย
ลำน้ำเปล่า
มีที่ตกปลาด้วย
ตอนนี้น้ำก็ ลดลงไปอยู่ใน ลำปาวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขื่อนเขากักเก็บน้ำไว้ แล้วก็ไม่ให้ไหลลงไป สมทบกับลำน้ำชี เพราะว่าน้ำทาง ตอนน้ำชีนะครับ น้ำท่วมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
สุดทางแรก
นี่ครับ ก็พื้นที่ก็สุดทาง ตรงนี้พอดี นะครับ
ขึ้นไปตรงนู้นจะมีเรือ
นี่ครับ เป็น โหที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะครับ อันนี้ ที่เห็นนี่เป็นสะพานเป็นสะพานข้าม
สะพานข้ามน้ำ
ลำน้ำ ลำน้ำเปล่านะครับ กันระหว่าง อำเภอเมืองกับอำเภอยางตลาดนะครับ ข้ามฝั่งนู้นจะเป็นอำเภอยางตลาดฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็นอำเภอเมือง โอ้โห อันนี้เป็น
ใหญ่มาก
ที่ราบลุ่ม น้ำอเมซอน นะครับ เป็นพื้นที่ นั่นครับ ฝั่งที่เห็นต้นไม้เป็นต้นยางนะครับ เป็นตะริมตลิ่งครับ
ทางนี้ก็จะไป
ไปไหนครับมีตัง
ตกปลา
เออ เป็นที่ตกปลาของปู่ใช่ไหม
มีเรือด้วย
อ่ามีเรือด้วย
ยืด
นะครับ เป็น มะม่วงแก้วนะครับ อันนี้เราปลูกมาตั้งนานนะครับ พวกนี้ก็ ใช้ต้นตอจาก ต้น มะม่วงบ้านนะครับ แล้วก็เราก็มาติดตา
เย็นด้วย
ติดตาเอง อากาศเย็นดีไหม
เย็น